กราบสบายดีสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเบิดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับซ่องแม่น้องอานนท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้เนาะทางพ่อตู้เฮาหรือว่าเฒ่าพ่อเนาะกะหอบจัก มาแต่หน้าพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาตัดหญ้าให้อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดย พาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวกะถ้าพ่อเพิ่นตัดโซนอัน ห่างกกหมองยุ่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มันหกเพิ่นว่าย่านงูมา เกี่ยวลานพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเออพี่น้องเอ้ยเนาะตัดได้หลายเติบแล้ว ตรวจตรวจข้าวเดียวอ้าวสบายดีนะลูกสบายดีสองนมมือขึ้นลูกโดยโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อทางนี้โด
สบายดีสบายดี
ย ทางอันเมตู้มาเอาหญ้าพี่น้องเอ้ย
อืมน้องยาก
เอาหญ้าไปให้งัวเนาะ
เลย
งัวมีจักโตก็ตู้นี่
ที่สามโต
โดยสบายดี
อืมค่ะ
อันสาวนวลเนาะแม่นบ่
แม่หาว่าง
<laughs> สาวนวลพี่น้องเอ้ยสาวนวลกับแม่มาเอาหญ้าไปให้งัวเพิ่นบ่ โอ้มันยังดุ โอ้ยอุ้มเบาอะไรก็ไปเอาเกิบไปลูกไปเอาเกิบเด้อย่างไปเบิ่งตู้เด้อ เมื่อวานนี่ไปซื้อเครื่องอยู่ห้านน้องเซอร์ไปเอาเกิบไปป้าแม่นอยู่ห้านเพิ่นหัน
แต่ยังไม่ซื้อค่ะ
<laughs> เอ้ ย
ยังไม่ขายอ่ะ
คุณไปเอาเกิบแปะไปบัดนี้ไป
ไปห้างยังไม่ขาย
พี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งทางประตูผู้ อันน้อยๆอย่าไปใกล้คักหลายได้อดุ
มาก
โดยหมักพริกนะ ดีนะประตูเห็นกกหมักพริกนี่ <laughs> ฉันน่ะแม่นนำมาเลยเนาะ
อ่าสบายดี
โดย
ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเลยบ้าน
โดย อ้าตัดได้เฉยบ่พอกกหมักอ่ะนะ
เออได้
อืมเอาไปถิ่มเป็นบองขี้ตมบุเนาะ
เออน้ำมันก็ทัน เออ
ว้ามุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย
มามันนี่ก็ได้มา ตัดหญ้าเดินบ้านให้ลูกนะยันมีงูมีแง้วเข้ามาเดินบ้าน
โดย
เพราะมันหกแห้งว่ะ
<laughs> ไปแล้วเบิดแล้วบ่พังผู้
เออ เนี่ยแล้วเบิ่งเหยียบน้ำได้ลูกเอ้ยนี่
มาพี่ลูกอันนี้น้ำได้นะลูก
อันนั้น น้ำได้นี่
อันนี้เอาเม่น
เด้ออย่ามาเด้อแถวนี้เด้อ
เม่นมันเหี่ยวเนาะในจังเผาตัวนี้
เออ เออบ่เผาก็ทิ่มไม้น้ำข้างหัวข้างแค่นี่แหละก่อน เออ
เอาไว้ยามแรงจังเผามันติ
แมน
พูดได้ยังเจนั่นบัดนี้เนาะ
เออยังแต่นั่นละที่ ตัดขี้เกียจขี้เกียจไปหั่นดูว่ามันมีเบี้ยพริกบ่อยแถวนะ มีเนาะ
มีอยู่
เออ
เอาไว้ โดยลูกเอาไว้เกี่ยวเอาบ่ดูนั่นใด
เออไว้มือลกมือถอนเอาก็ได้เพราะว่ายันระวังยากนะ
มันแคบเนาะ
มันแคบว่ะ
อยู่ทางนะ
ไว้ให้อนุนน้อย
<laughs> ไม่น้อยหน่อยลกบ่
เออ เออ
<laughs>
อ่ายังได้ยังได้อยู่แค่สองสอบนะ
พี่พี่น้องเอ้ยทางพี่
ผมนั่นก็คือยังหลายอยู่
อันนี้ได้สะบ่
เออ
กกอันนี้บ่ตัดบ่
ตัดอยู่
อืมทางนี้มุมนี้มันมีกกหมักพริกพี่น้องเอ้ยเบี้ยหมักพริกเนาะหมักพริกสามเดือน
นี่นะ
โดยโดยอันนี้เป็น
ต้น ต้นยังไง
ต้นอันขิงแม่ดูละ
ต้นจริง
แม่นต้นขิง
อ๋อต้นยังไงนี่นะ
กกกระลันง่าดุมันในกกดอกหมากเล็บไหม้แม่จนอ่าเหี่ยวแล้วอันนี้มันอยากบวมมาจัง ป้าลูกปะไปน้ำพอตู้ผู้ปะ มันยังหกอยู่ได้เจนี่ลูกเอ้ย
ตู้ตัดหน่อย
พอ พอตู้ท่านได้ตัดเด้ พุดพุดไปเบิ่งเจนั่นบัดนี้พอตู้ตัดเลยผู้ เจนั่นพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นแต่เอาอยู่บ่ตู้ ยันมาหักได้อยู่เนาะเดือกเดือกหญ้าหญ้าคิ้วออกกับมันกก มากระทันออกก็ได้ได้อเนาะ <laughs> มันมีหญ้าเครือพี่น้องเอ้ยตู้มันได้สิได้ <laughs> หญ้างามกกอันนี้นี่บนห้องกกหยังอันนี้ตุ
ก็มึงพื้ม
กกหญ้าพื้มบ่
พวกหนัง
มันอยู่นอกพี่น้องเอ้ยต้องอันออกไปเอาผ้าพันเหงาเพิ่นอยู่นอกพุ่นเนาะ
พื้มเป็นยาให้นอนรับให้นอนรับปลาเอาใบ
เป็นยาบ่เนี่ย
เอาหมากห่าวมาไปตากแดดแต่บ้านต้มกิน
โอ้ เป็นยาเราว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาหมากห่าวมันเนี่ยไปต่างแห้งแล้วก็มาต้มกิน
อืม
นอนรับสบายเชย
อืม
<laughs> หากันเลยยินนะพี่น้อง <laughs> เคยได้ยินจากเถื่อเนาะ เออ เฮาน่ะนึกว่าเอ้า เป็นกกอันหญ้าหกที่ชื่อสิลอกมีประโยชน์พร้อมได้สพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อืม ผู้อันนู้นหน่อยเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งผู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งประตูเพิ่นตัดหญ้า <laughs> แนวหัวจังไข่เฮาก็งามครับ ที่แต่บ่มีไก่ต้มใส่เนาะ <laughs> โอ้ยโล่งหูโล่งตาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาตัดหญ้าออกแล้วเป็นกึ่งปึงเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม คักแล้วคักแล้ว อืม มันมีกกสมพอดีพร้อมได้บ่เอ้ย
ไม่พ่อ
เอาไว้กกสมพอดี ย้ำออกมาก็ลูกหญ้าพงใช่ไหม อืมตัวนี้สิตัดยากเนาะเป็นเครือเนาะ ย้ำมาพี่ลูกย้ำมาพี่ <laughs> <laughs> เครื่องหมักแตงพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นห้องหอยยังบ่นี่บ่
หอยนะ
หอยคันบ่
จักโบโบจัก หอยจักหอยไปเถอะ
โอ้ย ถ้าพอเราเคี่ยวออกมาพี่น้องเลย มันกินเป็นบ่พ่อนี่ค่ะ
อ๋อ
กินบ่เป็นอีก โอ้ยจะบ่หน่วยใหญ่พี่น้องเลยพุ่นน่ะ <laughs> อ้าวบ่จักชื่อพี่น้องเลย
อยากกิน
ว้ายกินบ่ได้ลูกล่ะกินบ่ได้มันเป็นหอยเบื่อ บ่เคยกินพี่น้องเลยเนาะอืม นี่น่ะถ้าพ่อเราเห็นบักใหญ่ยังพี่น้องเลย จะเป็นหอยอีจังเนาะ อืมหน่วยบักใหญ่พี่น้องเลย ฮะมันยังลูก เออพอตู้ตัดหญ้าลูก
ตัดหมามู
ตัดหมักมูใช้หมักมูมันมันเบิดแล้วลูกไอ้หมักมูน่ะ มันเบิดปานมันแล้ว
ตู้แต่ตัดออกว่า
โดยตัดเครือมันออกให้มันแปลนลูก สิบ่มีหมักแตงดงรอวะเนาะ <laughs> มีหมักแตงดงรอแน่บ่ อ้าวหญ้าอ่อนคักพี่น้องเอ้ย สมมาจักดอนนอนเรียบร้อยเลยรถไปทางไรอะ <laughs> แต่พอเราบ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเสียงจักมันดัง ได้จักสอบตุ๊
หาเส้นสองน้ำสองนี่
หาก็ได้สามสอบยังหมดเต็มป้าดสอบบักใหญ่เลย <laughs> ได้สี่สอบเลยก็ปั้นกินเนาะอืม งัวสิบกว่าโตพี่น้องเอ้ย พอดีเลยมื้อนี้อิ่มแม่แล่เลยนะมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาเข้าไปเอาน้ำมาให้กินก่อน มาฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย กินน้ำเด้อตุ๊ น้ำเย็น ความเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ฮะ เอาออกมาปุ๊บอยากกินน้ำเลยเอาถือสะดวกหละแม่ยินให้ โอ้ยเอา ยินเองยันเฮียได้ดกอ้าว ข้าวกินลายก็อยากกินหน่อยๆก่อนเบิดอยากเอาไม่ดก บ่ได้เฮ็ดหยังน้ำหมูเมื่อยเลยเพิ่นน่ะอยากกินน้ำก่อนเลย <laughs> พ่อตู้ตัด ต้นหัวจังไข่หอมกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัดต้นหัวจังไข่หอมกุ้มเลย แต่งงานใบเพิ่นออกเลยเนาะ อ่าแปลนคักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ใบนี่มันก็สิกินอยู่ว่าตู้
ไม่ใช่
อ่า
ถ้าเห็นจ้องกินอยู่
กินอยู่บ่
อืมเห็นจ้องอยู่เลย
เพราะมันอ่อนเลยเนาะ
อืม
มันหากระโปรงปีนี้ได้นี่นะ
มันจ้อง กินแล้วว่า
งัวหิว
ไปนาน
<laughs> งัวหิวมันยังก็กินบัด <laughs> หาก็ได้ สามสอบพี่น้องไอ้สอบที่สี่ยังพันได้เต็มคักปันใด ป้าถ้าหญ้าเบิดเลยนี่พอดีได้อยู่สี่สอบกว่านะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่พอแล้วแต่งงานใบหัวจังไข่เลย ตัดได้ทุกแบบดีดอเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สมมาจากกี่ดอเนาะแป๊บเดียว
สอบหน่อย
<laughs>
เนี่ย
บ่ได้ว่าสอบ
อืม
เบิ่งก่อนนะสอบอยู่ในมีบ่เนาะโอ้ยไปใส่เด้ อ๋อลงใต้พูพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเชอเพิ่น อ้าวน่ะยังลงเรืออยู่นี่
เนี่ย
อืมเขาโลหักเน่าแล้ว เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโยนให้งัวกินอยู่เนาะ แน่นแปลนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยแนมเห็นทางแล้วบัดนี้ ผู้ใดงามผู้ใดคิดได้ก็เห็นแล้วบัดนี้กายทางไปบัดนี้ <laughs>
กี่ปัญญาพวกนี้
กี่หญ้าปกไว้อยู่วะ
หาพกทางเห็นคนเดินทาง
แปลน แปลนคักปันยางบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืมแต่กวดออกหวานนี่มันก็สิกินอยู่บ่งัวเนาะ
จัก
เพราะว่า อันผู้เอามาปลูกก็เป็นยั่วได้นี่นะ
ได้ก็งานสิ
บัดปลูกแล้วตะบิดน่ะเป็นหวานเป็นหวานดีโลกบัดปลูกแล้วบ่จักว่าดีโลกหยังบัดนี้ <laughs> บัดปลูกแล้วบ่จักว่าดีโลกหยัง เกิบนุ่นอยู่พุ่นนะลูกอยู่ใกล้ซาเล้งพุ่นลูก งัวจะเข้ามากิน
แม่เลิก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพอตัวไปแล้วก็นี่นะ ไปแล้วเนาะ พอไปแล้วมันเถอะ
เป็น No.
เดี๋ยวว่าที่ได้มาฮุบไปบ่นี่ แม่นยกเออมาฮุบไปพวกสร้างง่าย นี่เอาตะเล่งฮุบไปก็เออฮุบฮุบใส่กันต้องกินกิน
โอ้ยอยากออกมาดูเนาะ
เดี๋ยวก็ลากมันฟัง ยังไงห้อน มันคาย
เอาซะเด็กมาเอาเลย
เออ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อผู้ขาตอนผู้ขาสิเมื่อนี่กาสิคอมาหุ่งเนาะลูกสาวต้องกินเพิ่นเนาะ ผู้ขาสิคอมาหุ่งลูกสาวเพิ่น
เลย
เนาะ ไม่พ่อใหญ่บ้านเพิ่นตำ
มีไม่แส่ต่ออยู่บ่เนาะ
เพิ่นว่าเอานี่ยังเกาะเอา
โดย
คอยว่า
ถึงบ่จ้ะวะ
เถิงเอามาหุ่งเด้อเด้อข่อยจะเอาเด้อ
เอาลองเบิ่งเนาะ
ก็ของง่าย
เกาะถึง
ได้
หล่นลงมาจากหมาเอาวัดได้เจ้า
เออ
อึบอึบทาง
มันเป็นง่วงแท้นี่
เป็นพวงเลยหมังหงกันเนาะ
ตามหน่อยเนาะ แน่
ได้โดนลงมาหมากหนึ่งบ่อืม
ได้เออเออพ่อนี่ ขอบใจเด้อ
โดยเหรอ
พุ่งนกดีแล้ว
เป็นพวงเลยหมังหงเฮากะซ้ำสิกิน
เออมึงเพื่อนเพิ่นก็โดกโดก เป็นพวงอยู่เพิ่นก็ใจดีดี หญ้าก็ตั้งให้เอามาหุ้มพ่อ
โดย
มีเรื่องแถมเขาหน่อยไปน้ำนะ
ทั้ง ทั้งผู้มาเอากับใจดีคือกันเนาะมาฮุบหยาบเมื่อให้ <laughs> ให้มันเป็นย้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยผู้ตั้งถ้าพ่อเพิ่น
อืมเออสบายดีครับเนาะเพราะว่ามันเมื่อย
โดย
<laughs> เออแดด
เละเลย
มื้อนี้เดทเนาะบ่เนาะมื้อนี้
แดดมันนี่
อืม
เออ
เพิ่นได้น่ะถามมันไม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นขายอยู่น้ำปั่นไปชื่อน้ำปั่น
เออ
ตายแล้ว
พุ่นแล้วพอมีเฮง
เออ
รถไฟมาเอาบาดนี้
เออ
โอ้ขาเสล็กมาเขายังเฮ็ดนั่นอยู่
เออเพิ่นยังเอาจะเร่งมาพอดีได้ห้าชอบเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวสิมีอันคนมาเอาบ่
อืม เออ
โดย
อืม
แต่ก็ฮุบเมื่อเอาเมื่อใส่
เนี่ยก็มันขอบใจหลาย
โดยยังอีกสามกองให้เพิ่นเอาสเล้งมาฮุบมาโลดตัวนะ
ๆเออ
อ่ายังอีกสามกองพี่น้องเอ้ย
ท่านเพิ่นบ่มาฮุบก็ถือว่ามันสิฮุบหลายเติบอยู่
ถ้าเพิ่นบ่มาฮุบเอาก็ยังหกคือเก่าเลยเนาะ
ฮุบอะไรก็ใส่มาเลย
เออแม่นอยู่
เลย
เมื่อถึงอยู่มันน่าจะกินอยู่ดอกว่ะ
นุ่นกินน้ำเอามาให้ตู้กินน้ำในลูกน้ำนะ
จ้าจ้า
โดยขอบใจหลายๆคือกันเด้อ ตู้มาฮุบเอาพี่น้องเอ้ย นี่ย่างสามกองมีตู้ว่าสิเอาสะเด้งมาฮุบเอาเลยเนาะ ยังอีกสามกองก็มีแต่ว่าแดดอ่อนแล้วก็เล่มอยู่ข้างมันนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นคักแล้วบาดนี้เลยก็บ่ไม้เฮาก็หายใจได้แน่น้อยนึงบาดนี้ <laughs> ทางตาพ่อเพิ่นว่าทางนอกลกเอาพี่น้องเอ้ย ลกได้บ่พ่อ
ได้
นี่ลกแล้วมาทิ่มใจน้องนี่บ่
รอจังหน่อยหมู่สิว่า
เอ้ามันเป็นพดอยู่เนาะ
อืม
โลกโลกแล้วอยู่ข้างทางนะเม่นให้มันเหี่ยวจังจุดติ
อืม
พระไว้ข้างหัวพี่น้องเอ้ย ตัวกกไงนะพ่อเอ้ยมันสิลกบ่ได้ เอาผ้ามาพันเอาเป็นหยังบ่
ลกเบิ่งนี่แหล้ว
ถ้ามันลกบ่ได้เดี๋ยวจังเอาผ้าพันเอาเนาะ
เออ
พี่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เออคืออยู่ เรือนกลัวพี่น้องเอ้ย อันจังหวะที่ว่าเพิ่นใหญ่นี่จังหวะที่เฮาลำหน้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาลำหน้าแล้วเพิ่นเฮาบ่ได้มาอยู่เฮือนน่ะเพิ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย ลกได้บ่พ่อ
บ้าบ่ได้
ป้าเด้อบ่ได้ของธรรมดาเด้ออันนู้นน้องลกมึงอยู่หาลูก ได้บ่มันบวมเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาไว้อยู่ข้างทางนี่ก็ได้
ลกแล้วก็แม่นโจมไปติดใบหัวตัวแดงมันแล้วมันจึงสะอาด ตัวสิป้าไว้น้ำมันนี่ก็หกคือเก่า
เนี่ยมันหกดิ
ก็สิว่านะ
ยันเกือบเปื้อนมาตีนได้แต่ว่ายันเปื้อนบ่
ว่าฝนตกแล้วมันจะ
แม่
โดย
จังไง
โอ้นนกระดกได้บ่ดุ ลองลกกกเบิ่งใหญ่ๆกกนี่เบิ่ง
แม่
โอ้ย บ่ธรรมดา <laughs> ลกบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปลกเบิ่งก๊อกน้อยทั้งนั้นก่อนเนาะ อานนท์อย่าลืมเกิบด้วยลูก คุณไม่เห็นขี้ตมมาถอดเกิบ เห็นขี้ตมช่องขี้ถือเกิบแท้ลูก ฮะเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่ลูก
อืมเออป้อเก่งลูก
โอ้ยหัวหล่อนบกกอกบกกอก้แท้ลูก
โอ
ยังอีกสองสามต้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สิบโมงพอ
เดี๋ยวนี้
อืมแต่ว่าก็แดดเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดมื้อนี้ฝนตกนี่เกือบว่าครึ่งเดือนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> โอ้ผมหากะว่าโทรเมื่อคืนนี้แหละบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย
อ๋อบังลูกบังบังบัง
คุณคนน้อยเฮากะอยากซอ้ย
โอ ไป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 ตู้สิดึกบ่
โอ้ว้าว
ดูตัวนี้
อืม
ดึงตัวนั้นได้บ่เบิ่งให้ประตูดึงมึงอยู่ลูก
ดึงดึงยามีตีนเจ้าน่ะ ออกก่อนออกก่อน
ยับออกมานอกพี่ก่อนลูก เออ อ๋อเต้าน่ะประตูดึงออกมาได้ใช่แม่ไปดึงจนหัวคิดหัวขอมยังบ่ได้ ชมว่าแห้งบ่ถึงดีดอเนาะ อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นเออเติร์ดบาน มาไว้ข้างทางนี้ อันนี้เป็นทางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะรถไถเที่ยว เป็นแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ บัดเอาออกได้กับเป็นหูเป็นตาแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> เบิ่งดึงก๊อกนี่ก่อนยังลงรออยู่เนาะ อืม ทางในก็ซ่อมแซมอีกหน่อยหนึงก็แม่นไล่บัดนี้พี่น้องเอ้ย เสาไผ่เพิ่นนี่เข้าไปในเดินคักอีหลีเนาะ
เออ
เข้าไปอยู่ในเดินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นบริการ ส่งน้ำปั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดย อ่าจอกเท่าไรนางนี่
จบสิบสอง
จอกสิบสองอ่ะอันนั้นเอาไปให้ประตูแล้วดุแม่ไปเอาเงินมาให้เพิ่นก่อน
แม่ตัวไหน ตัวนู้นน่ะ
เอาตัวไรของนุ่นอันใดก็เอาดุ
ตัวนู้นตัวนี้
โอ้จะเสียตัวนั้นบ่อันนี้ได้สาวนี่ไปให้ประตูน้ำลูกละ ประตูยังไม่เมื่อยเลยนะเอาไป
แม่ได้จ้ะ
แม่ก็กินน้ำนุ่นก็ได้ <laughs>
เอาตู้
เออ
ประตูยังไม่เมื่อยเล้
โอ เข้าใจเด้อเข้าใจหลายเด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแฮง
ย
อ่า
เด้อพากันไปดึงกกหญ้าพี่น้องเลยกินเหือแตกเหือแตก
อ่า อืม
สั่งน้ำปั่นเพิ่นมาน้ำมันไม่ตู้ที่ว่าเพิ่นมาขาดหญ้าเนาะเพิ่นเอามาส่งพี่น้องเลยเนาะ
อ่า
จอกละสิบสองพันพี่น้องเลยปั่นกาแฟ อันนั้นน้ำไม้แม่กินน้ำได้ดอก อืมอันนั้นกินผู้เดียวนี่ก็บ่ไหวแล้วนี่เนาะจอกว่าไงเลย มื้อนี้บัดฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ อืม
อ่ามันเย็นหลายปวดสมอง
อืมยืนแห้งโพดบ่
อืม
ดูดหลายแล้วเนาะด้านแล้ว อากาศร้อนๆกินน้ำเย็นๆมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน ว้าไปเหือแตกเหือแตนพากันไปลุยดีดอก
อืม
เบิ่งหากาแฟปั่นเป็นได้ได
เอา
แซ่บ
อืม กาแฟปั่นก็เป็นคมๆหน่อยนึงเนาะ
เออ เออขมหน่อยๆนึงแต่ว่าแซ่บ
เจ้าจะดูดลายแล้วเจ้านะ มันขึ้นจะมองแล้วห่อนแห้ง
อืม ปวดหัวอยู่เด่น เนียนสมองก่อนนอนบ่ไหวละ
ห่อนแห้งกินได้มันนอกสมองด้วยเนาะพี่น้อง
น้ำกินในต่างหาก
กินนะแม่
โดยลูก อืม เย็นเย็นเย็น กินได้นี่ตุ้ยนี่
อืม
เล็กน้อยกินได้บ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือกันนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแน่เกลือแตกเกลือแตนโลกกกพืม
เฮ็ดเวียกคือกันเฮือแตกเฮือแตน
เจ้าโลกกกนังลูกต้นน้ำพืมบ่
ต้นยังจื้อซื่อมันอยู่บ่
ต้นพืมบ่
บ่มี
เป็นหยังบ่แม่นต้นพืมแล้วอยู่ข้างหัวเจ้าน่ะ มันหมุนตะนางเจ้าเข้ามาต้นเชบ่ <laughs>
ต้นหญ้า
เออ
อันพืมเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
อืม
ตัวน่ะปึ้ม
อืมไม่แห้งพี่น้องเอ้ย บริการถึงที่ <laughs> อืม
เออ
เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เฮากัน สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยไปพบกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งถ้าพอแล้วตัดหญ้าให้มื้อนี้พี่น้อง
เออ
<laughs> โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อโดย